โจทย์อนุกรม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปด เจ็ด สิบหก เก้า โอ้โห ดูเหมือนเลขจะเรียงมาสวยๆเลยนะ แต่ว่ามันมาแฉลบข้างหลัง จะทำยังไงกันดีโจทย์ข้อนี้ ข้อสังเกตนะครับ อนุกรมชุดนี้มีจำนวนเลขเยอะ ก็คือตั้งแต่ เจ็ด ตัวขึ้นไป ดังนั้นผมมักจะใช้เทคนิคข้ามเลขนะครับผม เดี๋ยวเราลองกระโดดข้ามเลขชุดด้านบนก่อนดีกว่า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า แล้วก็กระโดดข้ามเลขแต่เป็นชุดข้างล่างนะครับ เห็นไหมมี สอง ชุดซ้อนกันอยู่ สอง สี่ แปด สิบหกจะเห็นได้ว่าด้านบนเนี่ยเลขแต่ละตัวห่างกัน สอง ก็คือบวก สอง นะครับ ในขณะที่ชุดด้านล่าง สอง ไป สี่ คูณ สอง สี่ ไป แปด คูณ สอง แปด ไป สิบหก ก็คูณ สอง นะครับ เห็นได้ว่าโจทย์เนี่ยอยากเล่นกับเลข สอง โดยที่ด้านบนเป็นบวก แต่ด้านล่างใช้วิธีการคูณนะครับ ชุดด้านล่างแน่นอนต้องเอามาคูณ สอง สิบหก คูณ สอง ได้กลายเป็น สามสิบสอง อุ้ยพื้นที่ไม่พอขอมาเขียนตรงกลางให้นะครับ ตอบ สามสิบสอง ครับ ดังนั้นข้อนี้เราจะวงข้อที่ สอง นะครับ